สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้พาพวกเราเดินทาง มาขอตัวเลขมงคลประจำวันให้กับพวกเรานะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้อาจจะมาเย็นหน่อยนะครับนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่แก่งอาหงนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขมงคลกับแม่ครูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
พุทธสา ข้าพเจ้า แม่ครูวิลาชินี ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัยผู้อยู่เบื้องบน ผู้เป็นธนาคารแห่งบุญ ขอนอบน้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทวดาผู้ปกปักรักษาอยู่เบื้องบน องค์พระแม่ธรณีผู้อยู่เบื้องล่าง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์พระแม่คงคา องค์พระพลายผู้อยู่ใต้น้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่นาคราช ปู่ศรีสัตนาคา ผู้เพิ่นคุ้มเมืองแห่งเมืองลาว องค์พ่อปู่ศรีสุโธผู้เพิ่นคุ้มเมืองกษัตริย์แห่งไทย องค์ปู่นาคราชสองพระองค์ ผู้ปกปักรักษาแห่งลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ก็ดี ลูกแม่ครูวิลาชินีมื้อนี้มานอบน้อมกราบไหว้ปู่ มาขอโชคขอลาภนำปู่เด้อขะน้อย สิบปีล้ำซาวปีล้ำก็จั่งได้คอยมายามมั่ง ด้วยความคิดฮอดจั่งได้ไฟดอกมาหาซั้นแหล้ว ในมื้อนี้ลูกตั้งจิตตั้งใจนำธูปเทียนพร้อมขันห้า ผลหมากรากไม้ก็นำมาถวายปู่บ่ได้ขาด น้ำรสเลิศลูกนำมาตั้งจิตตั้งใจมาแต่คืนนี้ มาฮอดในมื้อนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออำนาจพระแม่ธรณี ขออำนาจองค์นาคราชผู้อยู่เบื้องหน้าลูกแห่งสะดือแม่น้ำโขงแห่งนี้
ก็นางพับเพียบเลย
จงมาซอยให้ลูก
ได้แล้วบ่
ประสบความสำเร็จ แม่นขอกับปู่ก็ดี แม่นขอกับย่าก็ดี ขอกับองค์นาคราชก็ดี ขอกับองค์พระเพลิงก็ดี พระพายก็ดี ผู้อยู่ใต้น้ำนี้ ซอยสถิตังให้ลูกได้ความสำเร็จนี้แหน่เด้อขะน้อย โตที่ลูกนี้มาขอนี้เป็นโชคของลาวพัฒนา เวลาเพิ่นสิเกิดในยามนั้นเพิ่นว่า ยี่สิบศูนย์จุดสามศูนย์ น เวลาภาคเฮาเว้าภาคเฮาว่าเพิ่นว่าสองทุ่มสามสิบซั้นแหล้ว ให้ปู่เจ้าคอยเปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลาน ให้ลูกได้รับความสำเร็จนี้ ลูกสินอนค่ำคืนนี้ท่าแก้บนเด้อขะน้อย คันแม่นได้สำเร็จดีแล้ว ลูกสิแต่งตัวงามๆมารำถวายปู่ มารำถวายย่า มารำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มารำถวายพระพลายผู้อยู่ใต้น้ำนี้ พร้อมทั้งองค์นาคราชนี้ ให้ได้แจ่มแจ้งชื่นชม ขอให้ปู่ให้ย่าซอยลูกแหน่เด้อ ให้ได้รับความสำเร็จเด้อขะน้อย สาธุ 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 ข้าพเจ้า แม่ครูวิลาชินีขอบนบานศาลกล่าวว่า นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตัง มหังวันทา องค์พ่อปู่ศรีสัตนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังมหังวันทา องค์พ่อปู่ศรีสัตนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังมหังวันทา องค์พ่อปู่ศรีสัตนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิพุทธสบูชาธรรมสบูชาสังฆังสบูชาปิติปิติบูชาพระวันตุเม อุกาสะอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอกราบไหว้องค์พระพลายผู้อยู่ใต้น้ำขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เหล่าเทวดาผู้อยู่เบื้องบนและพระแม่ธรณีผู้อยู่เบื้องล่าง จงช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่ลูกพูดและขอในวันนี้จงสำเร็จผลด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุพระวันตุเมเฮ้ย
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ
น้ำแตกกระจายเลยครู
ช่วงที่เรารอแม่ครูจุดธูปมงคล
น้ำพุ่งแตกกระจายเลยเมื่อกี้
และก็ธูปกำยานอยู่นะครับ
ปู่มา
นี่ครับ แม่น้ำโขงก็ไหลเชี่ยวแรงเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอไปนับธูปมงคลกับแม่ครูกันเลยนะครับ
เลยอ่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
จริงเดี๋ยวไปดูกันนะคะระหว่างรอลูก
พอแม่ครูพูดเสร็จก็เป็นน้ำหมุนเลยนะครับ
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ รีบค่ะ ปู่เจ้าค่ะ น้ำหมุนเห็นไหมลูกเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้น้ำอยู่ดีๆแบบพุ่งขึ้นมาน่ะ พุ่งขึ้นมาแบบได้ยินแบบ ทั้งสี่คนเลยเนาะพ่อครูเนาะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวท่านจะหมุนให้เราดูไหมเมื่อกี้กำลังจะหมุนแล้วนะ เมื่อกี้นี้แบบ วันนี้แม่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกหวยสามตัวตรงนะคะ พรุ่งนี้ขอให้เอ่อขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ
นี่นะครับ
ถูกหวยคนละหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะคะ ถูกหวยลาวพัฒนาเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่จัดจัดสรรจ้างนางรำนางรำกำลังเดินทางมาพอดี แตงโม
อืม
จะมาหาแม่ครู
มาหา
โทรมาแล้ว
อืม
ให้นางรำงามๆมารำถวายนะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
เอาของมาส่งมาหรือจั่งใด
ใช่ใช่ค่ะ
เอาของไอ้ส่งมาฮอดแล้ว
นี่นะครับสำหรับ
ไม่กางเกงที่เขาเย็บอะเขาเย็บเสร็จแล้ว
ตัวเลข กำยาน และตัวเลขมงคลวันนี้ก็ได้ สี่สามสี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ